วันนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดโรงพยาบาลทหารเรือนะคะ มีแต่ของกินคนเดินคึกคักคึกคัก มาอยู่ที่ร้านนี้พอดีสวยงาม ฮะ นี่เหรอ ฮะ เออ ผัดข้างหลังให้เห็นเลยว่าผัดใหม่ๆสดๆ นี่นี่ช็อกโกแลตกำลังลงค่ะ มาอุดหนุนมาอุดหนุนวันพฤหัสนะคะ แล้วเขามีของจำลองน่ารักมากเลย นี่มีหลายไส้ด้วยนะคะ มีสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ กล้วยหอมค่ะ
ได้ยัง
แอบดูกันหน่อยนึง
อ๋อได้แล้วได้แล้วไม่หวานเลย เท่าไหร่นะ หกสิบเก้าบาท
สตรอเบอรี่กำลังลงค่ะ
ครับผมได้แล้วครับผม
เขาจะมีออเดอร์สั่งไว้ก่อนแล้ว